ใหญ่ไก่ติ
ย้ายไก่ย้ายตัวใหญ่ไปอยู่นู่น ถึงที่หมายถึงบ้านใหม่แล้ว เนี่ยนะพ่อแม่เขานะ ใช่ไหม นี่พ่อเนี่ยนะ นี่ครับพ่อแม่ไก่ โอ้ย เอาตอนผมยังไม่เห็นตัวผู้อ่ะ
ตัวใหญ่แท้
เอานี่ย้ายไปนู่น ใครรู้ปะ
อ๋อเดือยมันน่ะเป็นตะย่านแท้
โอ้ซับให้ดีๆเด้อ ปิดก่อน ปิดก่อน ใช่ไง นั่นฟองหนึ่ง ย้ายคอกย้ายคอก ไป กุ๊ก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  โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้อ้วนดีจังเลย
เนาะ
โอ้ย โอ้ย
มีเวียกับสีแต่กันแล้วไก่
<laughs> ไม่มีเวียกดิ เอา ไป ไม่ได้ทำอะไรหรอกย้ายคอกเฉยๆ หมดแล้วสังเงม ออฟไซโย
นี่เลยตัวหนึ่ง บอลคือไก่
เอ้ย ดี บอลคือไก่วะ ปล่อยไปเลยไม่ได้เหรอ โน่ นั่น